สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมเจอปัญหาอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปัญหาวันนี้มันคืออะไรครับ ไปครับลุยครับผม สำหรับวันนี้นะครับ พอดีมีพี่คนหนึ่งนะครับ แกก็ใช้ตัวนิสสันมาร์ชนี่แหละครับ แล้วพอดีเกียร์เนี่ยน่าจะหลุดในตำแหน่งที่เป็นตัว D พอดี นะครับ แล้วทีนี้ รถแกก็ดับ แกก็พยายามสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ แกก็เลย inbox มาถามผมว่าต้องทำยังไงถึงจะสตาร์ทติดนะครับ พอดีเนี่ย ตัวบูชคันเกียร์ตัวเนี้ยนะครับ มันน่าจะแตกด้านล่างที่ผมเคยทำไปให้ดูแล้วนะครับ ที่บูชคันเกียร์แตก ทีนี้แกก็สตาร์ทไม่ติด นะครับ จะทำยังไงก็ไม่ติดนะครับ ผมก็เลยจะมาให้ความรู้วันนี้ว่าถ้าเราจะสตาร์ทรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกียร์ D อย่างนี้นะครับ หรือ เกียร์ R นะครับ คุณจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ไม่ใช่ครับ ไม่ว่าคุณจะเหยียบเบรก หรือเข้าเกียร์ D หรือเกียร์ R เนี่ย คุณจะสตาร์ทไม่ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ครับนี่แม้เกียร์ D นะครับ กดสตาร์ทเลยเห็นไหมครับ คือระบบมันจะตัดเลยนะครับ อันนี้คือเกียร์ D นะครับ สตาร์ทไม่ได้ ดูเกียร์ R ครับ เห็นไหมครับเนี่ยเกียร์ R ก็สตาร์ทไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้มันเป็น safety ของ รถทุกคัน นะครับ ที่เป็นเกียร์ Auto นะครับ ก็คือเขาจะไม่ให้เราสตาร์ทในตำแหน่งที่เกียร์เนี่ยมันเดินหน้าหรือถอยหลัง นะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะสตาร์ทได้นะครับ นี่คือ การ safety นะครับของระบบเกียร์ Auto นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกนิสสันมาร์ชหรือ เป็นอเมร่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องซ่อมในส่วนของตัวบูชคันเกียร์ด้านล่างนะครับ ซึ่งผมทำคลิปไปแล้วนะครับ กลับไปย้อนกลับดูได้นะครับ คลิปที่บูชคันเกียร์แตกนะครับ ก็คือพี่แกเนี่ยก็น่าจะ ต้องเรียกว่าอะไรโชคร้ายจริงๆนะครับ เพราะว่ามันแตกในเกียร์ D พอดีนะครับ แล้วแกตกใจแกก็เลยดับเครื่อง นะครับพอแกดับเครื่องแล้วเนี่ย แกก็เลยสตาร์ทรถไม่ได้อีกเลยนะครับ นี่คือปัญหานะครับ แต่ถ้าคุณอยากสตาร์ทนะครับ คุณซ่อมเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นเกียร์ N แบบนี้นะครับ หรือตัว P อันนี้ก็สตาร์ทได้ปกตินะครับ นี่ผมสตาร์ทให้ดู เห็นไหมครับเนี่ยรถสตาร์ทติดแล้วนะครับนี่ครับ นี่คือวิธีการนะครับ แล้วก็ความรู้เบื้องต้นนะครับ ในการที่เราจะใช้รถ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องซ่อมคันเกียร์ก่อนนะครับ แล้วก็มาสตาร์ทก็เป็นปกติแล้วครับ ถ้ายังไงก็ ลองทำกันดูนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ความรู้แบบเนี้ยเสมอๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ